บทที่366การขโมยอุปกรณ์วิญญาณมากกว่า20อัน โดยธรรมชาติแล้วฮัวอีเฮ่าไม่รู้ว่าถังอูถงกำลังคิดอะไรอยู่เมื่อเห็นว่าเธอไม่ตอบเขา เขาจึงพยักหน้าให้เธอด้วยรอยยิ้มแล้วหันกลับไปและมุ่งหน้าไปที่โรงอาหาร เมื่อเห็นร่างของฮัวอีเฮ่าค่อยๆหายไปถังอูถงก็โบกหมัดด้วยความโกรธ และอยากจะเอาชนะชายผู้เกลียดชังคนนี้จริงๆแม้ว่าในใจเธอไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเกลียดชัง ฉันจะกินด้วยถังอูถงกระทือยกคางเล็กๆที่หยิ่งยโสอย่างภาคภูมิใจแล้วเดินไปที่โรงอาหาร หลังอาหารเช้าดูเหมือนว่าฮัวอีเฮ่าทุกสิ่งรอบตัวเขาไม่มีอะไรเลยเขากลับไปที่เต็นท์โดยตรง และไม่ปรากฏตัวจนกระทั่งตอนเย็นโดยไม่ออกมากินข้าวกลางวันด้วยซ้ำ โดยธรรมชาติแล้วคนอื่นจะไม่รบกวนเขาสำหรับปรมาจารย์วิญญาณ เป็นเรื่องปกติที่จะข้ามมื้ออาหารสัก 2-3 มื้อขณะฝึกซ้อมอย่างสันโดษ หลังจากที่ท้องฟ้ามืดสนิทเท่านั้นฮัวอีเฮ่าก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งต่อหน้าทุกคนและคราวนี้เขาก็เดินตรงเข้าไปในเต็นท์ ฝ่าบาทฝ่าบาทฮัวอีเฮ่าทักทายด้วยความเคารพเมื่อเสด็จมาต่อหน้าใต้เฮ่า อีเฮ่าฉันได้ยินมาว่าคุณไม่ไปกินข้าวตอนเที่ยงเหรอ คุณกำลังฝึกซ้อมอยู่หรือเปล่าใต้เฮ่าพูดด้วยรอยยิ้ม เขามีความประทับใจที่ดีต่อฮัวอีเฮ่าแม้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะอายุยังไม่ถึง20ปีแต่เขาก็มีบุคลิกที่สงบ สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสามารถในการตรวจจับทางจิตของเขาซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าช่วยเสริม การลาดตระเวนของอาณาจักรชิงหลัวอย่างมากแม้ว่าจะยังคงเสียเปรียบโดยสิ้นเชิง แต่อย่างน้อยก็พบความเป็นไปได้บางอย่างที่จะแข่งขันกับคู่ต่อสู้จากระดับปรมาจารย์วิญญาณ ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าฝ่าบาทฉันจะออกไปคืนนี้ฉันอยากจะรายงานให้คุณทราบ อะไรนะรอยยิ้มบนใบหน้าของใต้เฮ่าแข็งค้างทันที คุณอยากไปคืนนี้หรือไม่ใต้เฮ่าเกือบจะปฏิเสธคำพูดของฮัวอีเฮ่าในทันทีล้อเล่นใช่ไหม เมื่อวานมันอันตรายมากเขาเกือบจะกลับมาไม่ได้แล้วถ้าเขาไปคืนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายถูกเปิดใช้งาน นอกเหนือจากปัจจัยทางอารมณ์แล้วงานลาดตระเวนของฮัวอีเฮ่าเพียงอย่างเดียวมีความสำคัญมาก ต่ออาณาจักรชิงหลัวทั้งหมดเมื่อเขาเสียชีวิตในการต่อสู้มันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่แก้ไขไม่ได้ ฮัวอีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าอย่ากังวลท่านดยุก ฉันจะไม่เสี่ยงที่จะสำรวจวิญญาณนำทางของเทพเจ้าแห่งความตาย หากไม่มีการเตรียมการที่เพียงพอฉันจะต้องคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามฉันสามารถอย่าทำอะไรเลยตอนนี้ไม่อย่างนั้นถ้าเราทำเราจะถูกขังอยู่ที่นี่อย่างสมบูรณ์และเป้าหมายของอาณาจักรสุริยันจันทราก็จะสำเร็จ ถ้าอย่างนั้นคุณอยากไปไหมสีหน้าของไต้เฮ่าอ่อนลงเล็กน้อย ฮัวอีเฮ่าหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราได้ปิดกั้นการลาดตระเวนของเรามานานแล้ว ฉันไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับจุดสูงสุดหลักซึ่งมีอุปกรณ์นำทางวิญญาณแห่งความตายตั้งอยู่ แต่ไม่มีสิ่งใดที่เราสามารถทำได้แล้วอุปกรณ์นำทางวิญญาณพวกนั้นล่ะฉันจะไปหาพวกมันให้เจอ ดวงตาของไต้เฮ่าสว่างขึ้นคุณหมายถึงอะไร ฮั่วอีเฮ่าเดินไปหาไต้เฮ่าและกระซิบอะไรบางอย่างเมื่อฟังคำพูดของเขา ดวงตาของไต้เฮ่าก็สว่างขึ้นเรื่อยๆและในท้ายที่สุดเขาก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้า เอาละลงมือทำเลยไม่ต้องกังวลผลลัพธ์ทั้งหมดที่คุณได้รับจะเป็นของคุณเอง แน่นอนว่าหากคุณเต็มใจอาณาจักรก็สามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อมันจากคุณได้คุณคิดอย่างไร มันเป็นข้อตกลง ฮั่วอีเฮ่าเห็นด้วยโดยไม่ลังเล ไต้เฮ่ากล่าวว่าแล้วคุณต้องการความร่วมมือจากฉันเพื่ออะไร ฮั่วอีเฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่เป้าหมายส่วนตัวของฉันนั้นเล็กที่สุด มันก็เพียงพอแล้วสำหรับนิกายถังของเราที่จะจัดการมันฉันจะบอกคุณอย่างหนึ่งคือรายงานให้คุณทราบ และอีกอย่างหนึ่งโปรดใส่ใจกับการป้องกันและปราบปรามการตอบโต้ของศัตรูที่เป็นไปได้การเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากของไต้เฮ่าการตอบโต้หรือฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่กล้ามา ฉันหวังว่าพวกเขาจะส่งกองทัพทั้งหมดออกไปเพื่อแก้แค้น ในสนามรบด้านหน้าปัจจุบันอาณาจักรชิงหลัวมีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอน ด้วยพลังการต่อสู้ของกองทัพวิศวกรวิญญาณทั้ง8หากเป็นแบบตัวต่อตัวไต้เฮ่าจะต้องเอาชนะที่ปรึกษาวิญญาณทุกคนที่ปกป้อง ประเทศของอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแน่นอนโดยไม่คำนึงถึงวิญญาณนำทาง แน่นอนว่าหลักฐานก็คือปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ปรากฏในภาพลักษณ์ของปรมาจารย์วิญญาณ หลังจากออกจากเต็นท์ของผู้บัญชาการฮัวอีเฮาก็เรียกเพื่อนของเขาทันทีเขาบอกแผนการของเขา ทุกคนไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการกระทำของเขามากนัก ด้วยความสามารถของฮัวอีเฮา ตราบใดที่เขาไม่ได้สำรวจจุดสูงสุดหลักก็ไม่มีอันตรายมากนัก ท้ายที่สุดความสามารถของเขาในการสร้างความสับสนนั้นแข็งแกร่งเกินไป ครึ่งชั่วโมงต่อมาค่ายหลักของกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรชิงหลัวก็มืดสนิท ยกเว้นแสงที่ส่องบนหอคอยลาดตระเวนทหารทั้งหมดก็พักผ่อนแล้วกองทัพก็แบบนี้นอนเร็ว และตื่นเช้าอย่างแน่นอนหนึ่งคือการหลีกเลี่ยงการลอบโจมตีของศัตรูในตอนกลางคืน และในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้กองทัพอยู่ในสภาพการต่อสู้ที่ดีที่สุดได้ ในคืนที่มืดมนนี้มีร่างสีดำลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างเงียบๆและตรงไปสู่ท้องฟ้า ผู้นำการตรวจจับทางอากาศทั้งหมดของกองทัพตะวันตกเฉียงเหนือถูกปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้การเพิ่มขึ้นของตัวเลขนี้ไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาใดๆ หลังจากนั้นไม่นานร่างหนึ่งร่างแล้วร่างเล่าก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าปฏิบัติตามทิศทางของรูปก่อนหน้า ฮัวอีเฮ่าบินอยู่ในอากาศประมาณ 1,000 เมตรโดยมีไกด์วิญญาณที่บินอยู่ข้างหลังเขา และทักษะวิญญาณจำลองก็เปิดใช้งานที่ระดับความสูงนี้มันง่ายที่สุดสำหรับเขาในการควบคุมการบินของเขา และความเร็วของเขาก็เร็วมาก วิญญาณนำทางการตรวจจับทางอากาศธรรมดาไม่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของเขาได้เลย จากที่ซึ่งกองทัพกลุ่มตะวันตกเฉียงเหนือประจำการอยู่ห่างจากเทือกเขาหมิงโตเพียงไม่กี่สิบไมล์ สำหรับผู้ที่แข็งแกร่งในระดับ7วงแหวนใช้เวลาเพียงไม่นานในการบินข้ามระยะทางนี้ ในไม่ช้าภูเขาอันมืดมิดก็อยู่ในสายตาของฮัวอีเฮ่าแล้ว ในเวลานี้เขาได้เข้าสู่พื้นที่ครอบคลุมของคู่มือตรวจจับวิญญาณในระดับสูงโดยสมบูรณ์ ทำให้ร่างกายของคุณมั่นคงในอากาศและหยุดฮัวอีเฮ่าเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า หากเขายังคงก้าวไปข้างหน้ามีอันตรายที่จะถูกค้นพบ สำหรับเขาสิ่งที่ลำบากที่สุดคือการนำทางวิญญาณของคลื่นกายวิญญาณจะปล่อยคลื่นเสียงจำนวนนับไม่ถ้วน เพื่อจำลองค้างคาวเพื่อตรวจจับคนที่ซ่อนอยู่ อุปกรณ์นำทางการตรวจจับวิญญาณที่ผันผวน ถือเป็นกระแสหลักของการพัฒนาอุปกรณ์นำทางการตรวจจับวิญญาณ ในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยปัจจุบันระยะการตรวจจับยังค่อนข้างสั้น พลังจิตถูกปลดปล่อยและครอบคลุมระยะทางในไม่ช้าดวงตาของฮัวอีเฮ่าก็แสดงความประหลาดใจมีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณกี่ชิ้น ในท้องฟ้าที่อยู่ไม่ไกล มีอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณอัดแน่นเกือบทุกชนิดอย่างน้อย 1,000 ชิ้น จัดเรียงเท่าๆกันบนท้องฟ้าและขยายไปถึงทั้งสองด้านของภูเขาโดยไม่สามารถมองเห็นขอบนับพันได้ในพริบตา ด้านหน้าเป็นความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติที่สุดแต่ก็ยากที่จะบอกว่ามีอีกกี่คันที่อยู่ห่างออกไป ดีมากอาณาจักรสุริยันจันทราอุดมสมบูรณ์จริงๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาฮัวอีเฮ่าค่อยๆยกวิญญาณที่บินอยู่ข้างหลังเขา โดยหัวฉีดชี้ลงและในขณะเดียวกันก็ปล่อยพลังวิญญาณของเขาเองออกมา ช่วงเวลาต่อมาเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศแล้วบินสูงขึ้นไปท้องฟ้า คนที่อีกด้านหนึ่งที่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อตรวจจับวิญญาณนำทางในอากาศไม่ใช่เป้าหมายของเขา เบื้องหลังอุปกรณ์นำทางวิญญาณเหล่านี้มีอุปกรณ์นำทางวิญญาณโจมตีจากภาคพื้นดินสู่อากาศและภาคพื้นดินจำนวนมาก ซึ่งเป็นตำแหน่งอุปกรณ์นำทางวิญญาณพลังโจมตีของแต่ละอันนั้นยังห่างไกลจากเทียบได้กับเทพแห่งความตาย แต่ถ้าการโจมตีโดยรวมระเบิดและสามารถครอบคลุมระยะไกลได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลบหนีมิฉะนั้นทำไมเราถึงควรหยุดกองทัพอาณาจักรชิงหลัว ท้องฟ้าเริ่มเย็นลงเรื่อยๆและทุกสิ่งที่อยู่บนพื้นก็เล็กลง ในเวลาประมาณ1 ใน 4ของชั่วโมงฮัวอีเฮ่าบินจาก 1,000 เมตรไปยังระดับความสูงประมาณ 3,000 เมตร เมื่อถึงจุดสูงสุดนี้พลังวิญญาณของเขาเองก็เริ่มถูกบริโภคอย่างรวดเร็ว ไม่ไกลนักเป้าหมายได้เข้าสู่ระยะการตรวจจับจิตของฮัวอีเฮ่าทักษะวิญญาณจำลองถูกเปิดใช้งานจนถึงขีดสุดทันที ฮัวอีเฮ่าเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาเพิ่มความเร็วของเขาทันที และบินไปหาเครื่องที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า2 เมตร เครื่องนำทางวิญญาณการตรวจจับระดับความสูงพิเศษเป็นเพียงเครื่องเดียวที่สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ 3,000 เมตร เครื่องนำทางวิญญาณในระดับความสูงหลายพันเมตรถูกขับเคลื่อนด้วยขวดนมมากขึ้น เมื่อประกอบกับอุปกรณ์พิเศษบางอย่างพวกมันก็จะบินได้เร็วมาก อย่างไรก็ตามคู่มือการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษนั้นมีขนาดใหญ่กว่ามาก เนื่องจากต้องทนต่อความหนาวเย็นที่รุนแรงได้และมีข้อกำหนดหลายประการ สำหรับการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษฮัวอีเฮ่าเคยจับภาพมาก่อน ดังนั้นเขาจึงรู้โครงสร้างของมันชัดเจนมาก การนำทางวิญญาณในการตรวจจับระดับความสูงพิเศษนั้นขึ้นอยู่กับการตรวจจับด้วยภาพมากกว่า การตรวจจับคลื่นยังไม่ได้รับการพัฒนา และบทบาทของการตรวจจับพลังงานความร้อนยังน้อยเกินไป ดังนั้นฮัวอีเฮ่าจึงอาศัยทักษะวิญญาณจำลองของเขา และการปกปิดออร่าน้ำแข็งขั้นสุดยอดของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกค้นพบระหว่างการเข้าใกล้ ในไม่ช้าเขาก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนืออุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณในระดับความสูงพิเศษ การตรวจจับทางจิตก็ถูกเปิดใช้งานอย่างเต็มที่และกวาดไปทางบริเวณโดยรอบโดยไม่รีบเร่ง สำหรับรุ่นเดียวกันความสูงของการบินในอากาศจะไม่แตกต่างกันมากนัก โดยธรรมชาติแล้วจะง่ายที่สุดในการค้นหาระบบนำทางวิญญาณในระดับความสูงพิเศษที่ระดับความสูงนี้ ประมาณ3 นาทีต่อมารอยยิ้มที่น่าพอใจก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของฮัวอีเฮ่าหลังจากตกลงมาอย่างเงียบๆเป็นเวลา 2-3 นาทีบล็อกโลหะขนาดเท่าฝ่ามือก็ถูกติดไว้เบาๆที่ด้านบนของไกวิญญาณ การตรวจจับในระดับความสูงพิเศษบล็อกโลหะนี้มีขนาดไม่ใหญ่นักและพอดีกับจุดบอดจึงไม่กลัวที่จะถูกค้นพบ จากนั้นเขาก็บินขึ้นอีกครั้งและมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายถัดไป คู่มือวิญญาณที่บินอยู่ด้านหลังมีขวดนม6 ขวดสามารถเพิ่มเวลาเป็น2 เท่า ของฮัวอีเฮ่าที่ระดับความสูง 3,000 เมตรแต่ถึงอย่างนั้น เพราะเขาต้องรักษาการใช้พลังวิญญาณของตัวเอง และต่อสู้กับอากาศเบาๆและความหนาวเย็นที่รุนแรง พลังวิญญาณและความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเองจะยังคงถูกใช้อย่างต่อเนื่อง ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาในที่สุดฮัวอีเฮ่าก็หมดแรงเขาหันหลังกลับและบินไปในทิศทางที่เขามา มันบินออกจากระยะที่ครอบคลุมโดยการนำทางวิญญาณ การตรวจจับของอาณาจักรสุริยันจันทราและจากนั้นก็ตกลงบนพื้น เป็นยังไงบ้าง สวีซานสือรออยู่ที่นี่แล้วตามการเตรียมการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่า เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของฮัวอีเฮ่าตื่นเต้นเล็กน้อยเขายิ้ม และพูดว่าเสร็จแล้ว พี่ชายคนที่สามลองดูสิ คราวนี้ฉันต้องทำให้อาณาจักรสุริยันจันทรารู้สึกอกหัก สวีซานสือหัวเราะและพูดว่าฉันชอบมันไม่ต้องกังวลทุกคนพร้อมแล้วคุณควรพักผ่อนโดยเร็ว ใช่ฮัวอีเฮาหยิบขวดนมออกมา2ขวดนั่งขัดสมาธิ และในขณะที่ดูดซับพลังวิญญาณไว้ในขวดเขาก็ระดมวิชาเสวียนเทียนของเขาคืนค่าการบริโภคก่อนหน้านี้ ในขณะนี้ร่างของหวังตงเอ๋อก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาจะดีแค่ไหนถ้าตงเอ๋ออยู่ที่นี่ด้วยตงเอ๋อที่นี่ เราสามารถใช้พลังของห้าวตงร่วมกันเพื่อฟื้นตัวได้เร็วกว่าการใช้ขวดนี้มาก เมื่อเขาคิดถึงหวังตงเอ๋อหัวใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวดและความตื่นเต้นครั้งก่อนของเขาก็ลดลงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามในฐานะปรมาจารย์วิญญาณระดับสูงฮัวอีเฮ่าตระหนักดี ถึงอิทธิพลของปีศาจภายในที่มีต่อการฝึกฝนของเขา ดังนั้นเขาจึงรีบเลิกความคิดของเขาและกลับสู่สภาพดั้งเดิมของเขา ความสามารถในการฟื้นตัวของเขาแข็งแกร่งมากด้วยความมีชีวิตชีวามหาศาลของเขา ความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจของเขาจึงฟื้นตัวได้อย่างมากในเวลาอันสั้น เมื่อลืมตาขึ้นดูเหมือนจะมีสายฟ้าเย็นเยียบ2ครั้งในตอนกลางคืน ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าให้สวีซานสือซึ่งคอยดูแลเขาอยู่และพูดว่าพอแล้ว พี่ชายคนที่สามฉันไปล่ะ ตกลงฉันจะไปรับคุณไปกันเถอะสวีซานสือหัวเราะเบาๆและกระโดดขึ้นไปในอากาศ พร้อมกับฮัวอีเฮ่าอย่างไรก็ตามฮัวอีเฮ่ากำลังบินไปในทิศทางของอาณาจักรสุริยันจันทรา ในขณะที่เขากำลังพุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อบินออกไปอีกครั้งฮัวอีเฮ่าบินไปประมาณ 1,000 เมตรและกลับไปที่ขอบของการนำทางวิญญาณ การตรวจจับทางอากาศของอาณาจักรสุริยันจันทราก่อนที่เขาจะหยุด เขาหยิบวิญญาณนำทางที่ดูแปลกตาออกมาจากอ้อมแขนของเขา คู่มือวิญญาณนี้ดูเหมือนกล่องเหล็กมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ยาวครึ่งเมตรกว้าง30เซนติเมตรและหนาประมาณ20เซนติเมตร กล่องเหล็กทั้งหมดดูหยาบเล็กน้อยแต่ถ้าคุณมองใกล้ๆคุณจะพบว่าความหยาบนั้นแท้จริง แล้วเกิดจากการบรรจบกันของเส้นเล็กๆหลายเส้นมีลวดลายเวทมนต์ติดอยู่มากมาย ฮัวอีเฮ่ากดมันอย่างรวดเร็ว 2-3 ครั้งและคลื่นพลังวิญญาณแผ่วเบาออกมาจากกล่อง หลังจากนั้นทันทีลวดโลหะก็ออกมาจากส่วนหน้าและในไม่ช้าก็ขยายออกไปจนยาวเกือบ2เมตร ส่วนหน้าก็เปิดออกและกลายเป็นลวดโลหะเป็นวงกลมลวดโลหะที่ดูแปลกตามาก ฮัวอีเฮ่าเทพลังวิญญาณของเขาลงไปและกดมันอย่างรวดเร็ว 2-3 ครั้ง ทันใดนั้นวงกลมของแสงสีเงินก็สว่างขึ้นบนลวดโลหะยาวที่ยื่นออกมา และความผันผวนที่มองไม่เห็นก็กระจายออกไปด้านนอกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า อาจารย์เซียนโปรดอย่าทำให้สิ่งนี้ผิดปกติ ฮัวอีเฮ่าพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม ที่ด้านบนสุดของการนำทางวิญญาณในระดับความสูงพิเศษพร้อมตัวช่วยที่ลอยอยู่มากมาย ทันใดนั้นบล็อกโลหะขนาดเท่าฝ่ามือก็สว่างขึ้นความผันผวน ทันใดนั้นรัศมีก็รุนแรงขึ้นโดยส่องสว่างไปทั่วทั้งด้านบนของคู่มือการตรวจจับวิญญาณในระดับความสูงพิเศษ ปัง ด้วยเสียงที่คมชัดวงกลมของกระแสไฟฟ้าถูกปล่อยออกมาจากบล็อกโลหะ และทะลุเข้าไปในการนำทางวิญญาณที่มีความสูงเป็นพิเศษอย่างรวดเร็ว การนำทางวิญญาณตรวจจับในระดับความสูงพิเศษที่ทำงานอย่างราบรื่น ทันใดนั้นก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและรัศมีที่อยู่ด้านบนก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์นี้ยังเกิดขึ้นกับการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษทั้งหมด ภายในรัศมี100ไมล์ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดทำงานผิดปกติ อะไรนะคู่มือการตรวจจับวิญญาณในระดับสูงพิเศษล้มเหลวขาดการติดต่อ เทือกเขามิงโตเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของอาณาจักรสุริยันจันทัน นี่คือคอลผูเพื่อความปลอดภัยมันยังอยู่ในถ้ำที่ขุดออกมาจากภูเขา ไม่ไกลจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขามิงโต รับผิดชอบเป็นพิเศษ ในการควบคุมการนำทางวิญญาณการตรวจจับทั้งหมด อาจกล่าวได้ว่าเป็นสำนักงานใหญ่ข่าวกรองของอาณาจักรสุริยันจันทราในเทือกเขามิงโต วิศวกรวิญญาณระดับ9เป็นผู้รับผิดชอบเป็นการส่วนตัว ปรมาจารย์วิญญาณระดับ9คนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหวังอี้เหิงผู้นำของกลุ่มวิศวกรวิญญาณเนตรปีศาจ เขาถูกย้ายมาที่นี่ชั่วคราวกลุ่มของเขาสลับการป้องกันกับกลุ่มครูฝึกวิญญาณอื่นที่ประจำการอยู่ที่นี่ เหตุผลง่ายมากผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณของกลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณของเนตรปีศาจนั้นเร็วที่สุด และโดยธรรมชาติแล้วจะสบายใจที่สุดในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ใบหน้าของหวังอี้เหิงเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าเมื่อเขาฟังรายงานของวิศวกรวิญญาณ เพียงไม่กี่นาทีที่แล้วหน้ายอดเขาหลักของเทือกเขาหมิงโตในอากาศที่ทอดยาวเกือบ100 ไมล์ วิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษมากกว่า20นำทางทั้งหมดขาดการติดต่อ สถานการณ์นี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นประวัติการณ์ หากปรมาจารย์วิญญาณการตรวจจับในระดับสูงพิเศษเพียงอันเดียวสูญเสียการติดต่อ อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะการทำงานผิดปกติของเขาเอง แต่ถ้ามีจำนวนมากขาดการติดต่อในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าอย่างไรแสดงว่ามีคน ที่ระดับความสูง 3,000 เมตรแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับ 90 ก็ยังใช้งานมันได้ยาก อาจกล่าวได้ว่าไกวิญญาณการตรวจจับระดับความสูงพิเศษหลายสิบตัวถูกทำลายหรือไม่ เป็นไปได้อย่างไรมีระดับ 90 ไม่กี่คนที่เก่งเรื่องการล่องหนทั่วทั้งทวีป ได้ส่งสายตรวจแล้วหรือยัง ท่านหัวหน้า เรากำลังเคลื่อนไหวแล้ว ฉันเกรงว่าเรามีกำลังคนไม่เพียงพอ ส่งคำสั่งมาให้ฉันกองพันของเราจะถูกส่งไปหากคุณพบคู่ต่อสู้ โปรดมอบกำลังทั้งหมดของคุณให้ฉันเพื่อเก็บพวกเขาไว้ที่นี่หากคุณพบคู่มือการตรวจจับที่สูงเป็นพิเศษของเรา คุณต้องคว้ามันกลับมาหากคุณไม่สามารถคว้ามันได้จริงๆเมื่อเรากลับมา แม้ว่ามันจะถูกทำลายมันก็ไม่สามารถตกไปอยู่ในมือของชาวอาณาจักรชิงหลัวได้ ใช่คำสั่งดังกล่าวออกอย่างรวดเร็วจากกองบัญชาการข่าวกรอง หวังอี้เหิงยืนอยู่ในถ้ำและเดินไปมาใบหน้าของเขาน่าเกลียดมาก หลังจากเดินไปมา 2-3 ครั้งแผ่นหลังของเขาก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น แม้ว่าคู่มือการตรวจจับวิญญาณในระดับสูงพิเศษยังไม่โตพอแต่ก็ยังเป็นตัวแทนของคู่มือการตรวจจับ วิญญาณระดับสูงสุดของอาณาจักรสุริยันจันทรา ถ้าสิ่งนี้ถูกชาวชิงหลัวได้มาและแตกร้าวความรู้สึกผิดของฉันก็คงจะใหญ่มาก ไม่ฉันจะไปด้วยตนเองหวังอี้เหิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นเขาจึงรีบๆออกจากแฟลชทันทีเปิดใช้งานการนำทางวิญญาณระดับ9ของเขา และลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีราวกับแสงสว่างจ้า ในเวลาเดียวกันให้เปิดคู่มือการติดต่อวิญญาณเพื่อรับข้อมูลการตรวจจับล่าสุดจากสำนักงานข่าวกรอง ไม่น่าแปลกใจเลยที่หวังอี้เหิงจะไม่เข้าใจเรื่องนี้การลาดตระเวนและการปิดล้อมอาณาจักรชิงหลัว ของอาณาจักรสุริยันจันทราในช่วงเวลานี้อาจกล่าวได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก อาณาจักรชิงหลัวถูกปราบปรามและไม่มีอำนาจที่จะต้านทานได้เลย คู่มือตรวจจับวิญญาณในระดับความสูงพิเศษอยู่ที่ระดับความสูงมากกว่า 3,000 เมตร ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 เมตรซึ่งดูเหมือนจะค่อนข้างใหญ่ อย่างไรก็ตามในท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขตนั่นเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยเมื่อมองจากระยะไกล มันดูไม่ใหญ่ไปกว่าฝุ่นผงเลยมันยากที่จะหาหนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงการค้นหาพวกมันมากกว่า 20 ตัวในอากาศหลายร้อยไมล์ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือคู่ต่อสู้สามารถเปิดใช้งานพวกมันได้ในเวลาเดียวกันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ อาณาจักรสุริยันจันทราผลิตคู่มือการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษได้เพียง100 รายการเท่านั้น นับเป็นความสำเร็จครั้งล่าสุดและจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในอนาคต แต่การปรับปรุงจะต้องยึดตามต้นฉบับด้วยการสูญเสียสิ่งหนึ่งถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดวัสดุที่ใช้สร้างเครื่องนำทางวิญญาณยังคงทำงานต่อไปในระดับความสูง ที่สูงมากเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการสร้างเครื่องนำทางวิญญาณการสูญเสียไปมากกว่า 20 อันในคราวเดียว ฟาบาสวีเทียนรันจักรพันธ์แห่งอาณาจักรสุริยันจันทราคงไม่บ้าขนาดนั้นใช่ไหม ฮัวอีเฮ่าถูกลอยอยู่กลางอากาศและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหน้าจอเล็กๆปรากฏขึ้นบนกล่องโลหะของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีจุดแสงสีเขียวมากกว่า 20 จุดบินมาหาเขาและยังคงอยู่ในอากาศประมาณ 3,000 เมตร ดีมาก แม้แต่อาณาจักรชิงหลัวก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้ถูกฉันขโมยไป ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วฮัวอีเฮ่าบินไป 3,000 เมตร ในเวลานี้ผู้นำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษกำลังบินมาหาเขาด้วยความเร็วสูงสุด ที่พวกเขาสามารถทำได้ที่ระยะ 3,000 เมตรการนำทางวิญญาณตรวจจับอากาศภายใต้ อาณาจักรสุริยันจันทรานั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงสถานที่แห่งนี้ไม่ใกล้กับเทือกเขาหมิงโตและยังไม่สูงพอ บล็อกโลหะที่ฮัวอีเฮ่าใช้และกล่องที่มีลวดโลหะยาว 2 เมตรเป็นทั้งผลงานชิ้นเอก ล่าสุดของปรมาเจียนเซียนสือหินปรมาจารย์แห่งนิกายถัง ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่ฮัวอีเฮ่านำเครื่องนำทางวิญญาณการตรวจจับ ในระดับความสูงพิเศษกลับมาเซียนซือเหวินก็ปรับแต่งมันให้เขา ชุดเครื่องมือวิญญาณนี้มีระดับ 8 ในตัวเองและเป็นเครื่องมือวิญญาณที่ดีที่สุด ที่เซียนซือเหวินสามารถทำได้มันเรียกว่าคู่มือวิญญาณการควบคุมระยะไกล เซียนซือเหวินคิดสิ่งนี้ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจหลังจากตรวจสอบคู่มือตรวจจับวิญญาณในระดับความสูงพิเศษโดยย่อ เขาก็พบช่องโหว่ในคู่มือตรวจจับวิญญาณในระดับความสูงพิเศษนี้ทันที ย้อนกลับไปตอนที่เขายังอยู่ที่หอหมิงเต๋อ นี่เป็นหนึ่งในแนวทางการวิจัยที่สำคัญที่สุดของหอหมิงเต๋อในฐานะหัวหน้านักวิจัยเขารู้ดี ดังนั้นเขาจึงปรับปรุงเครื่องนำทางวิญญาณแบบควบคุมระยะไกลพิเศษที่เขาสร้างขึ้น และมอบให้กับฮัวอีเฮ่าเขาเพิ่มชุดควบคุมวิญญาณนำทางพิเศษให้กับบล็อกโลหะเหล่านั้น วงเวทสามารถสร้างกระแสพลังงานที่แข็งแกร่งทำลายหน่วยควบคุมระยะไกลภายใน ใช้การควบคุมของบล็อกโลหะเพื่อเจาะเข้าไปและควบคุมระบบควบคุมภายในของอันตรา คู่มือการตรวจจับระดับความสูง จากนั้นควบคุมจากระยะไกลผ่านกล่องโลหะในมือของฮัวอีฮ่าว สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับหลักการที่ซับซ้อนมากมาย และแม้แต่ฮัวอีฮ่าวซึ่งมีความสามารถของผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณระดับที่7อยู่แล้วก็ไม่เก่งในด้านนี้ แน่นอนว่าหลังจากที่เซียนซือเหวินทำการปรับเปลี่ยนสิ่งเดียวที่อุปกรณ์นำทางวิญญาณควบคุมระยะไกลพิเศษ ของเขาสามารถควบคุมได้คืออุปกรณ์นำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูงพิเศษอุปกรณ์อื่นๆจะไม่ทำงาน